ทุกคืนจันแรมเสียงเด็กร้องไห้จะดังจากป่า แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูหรอกครับ ความลับของศาลไม้เก่าในหมู่บ้านที่ไม่มีใครแตะต้องมามากกว่า หกสิบ ปี สวัสดีครับ พบกับ โกสช็อคสตอรี่ เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาขยี้ประเด็นกับเรื่องสิบสองปันนา โดยคุณโบนัสได้มาเล่าไว้ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official นะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปเราเป็นครั้งแรกก็ต้องบอกว่าช่องของเราเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับประเด็นสำคัญที่เราได้รับฟังเรื่องผีมานะครับ ว่าเรื่องราวที่เราได้ฟังนั้นน่ะได้สอดแทรกแง่คิดอะไรให้ สะท้อนกลับมาอย่างผู้ฟังเราอย่างเราบ้างนะครับ แล้ววันนี้ เราก็นำเรื่องของสิบสองปันนามาขยี้ประเด็นกัน เราเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่จะต้องพูดถึงเนื้อหาในบางส่วน ดังนั้นหากใครที่มีความเซนซิทีฟเกี่ยวกับการสปอยนะครับ ก็อยากให้ลองไปฟังคลิปต้นฉบับ ผ่านทางช่อง The Ghost Radio Official ก่อนเลยนะครับ ตามชื่อเรื่องนี้เลย แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสฟังเรื่องราวคร่าวๆได้ก็ไปรับฟังกันได้เลยครับ โดยเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวคร่าวๆของเรื่องนี้เป็นการ เล่าผ่านประสบการณ์ของน้องเหมย ชาวไทยลื้อที่ทำงานอยู่ที่สิบสองปันนาที่ประเทศจีน แต่ว่าเหตุการณ์จริงอ่ะเกิดขึ้นในหมู่บ้านห่างไกลจากที่นั่นกว่าสามร้อยกิโลเมตร แล้วก็เรื่องนี้ก็ย้อนกลับไปกว่าสามสิบปีก่อน ครอบครัวของน้องเหมยครับเคยมีลูกชายคนแรกแต่ว่าเสียชีวิตอย่างปริศนาหลังจากแม่เพิ่งตั้งชื่อให้ในวันที่สามสิบตามความเชื่อประเพณีของชนเผ่าโบราณ แต่ก่อนที่ลูกชายของเธอจะเสียชีวิตก็มียายแก่ปริศนามาเยี่ยมบ้านทุกเย็นพร้อมพูดภาษาถิ่นแปลกๆว่าทำไมน่ากินกันจังจนนำไปสู่การตายปริศนาของเด็กชายอีกหลายสิบคนในละแวกใกล้เคียงกันผู้ใหญ่บ้านเริ่มสงสัยว่ายายแก่เนี่ยอาจจะเป็นต้นตอ ต่อมานะครับปีต่อมาน้องเหมยก็คลอดแล้วก็รอดชีวิตเพราะว่าเป็นเด็กผู้หญิง เมื่ออายุแปดขวบเธอก็พบกับเพื่อนร่วมชั้นสองคนใส่ถุงมือตลอดเวลาและต่อมาเธอก็ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้านประหลาดซึ่งมีแต่ของดิบให้กินและก็ต้องผูกผ้าดำบนหลังคา โดยเหตุการณ์สยองขวัญก็คือขณะที่น้องเหมยแอบมองจากใต้ถุนบ้านเธอเห็นแม่ของเพื่อนกำลังดูดเลือดจากนิ้วลูกชายทั้งสองคนอย่างเย็นชาก่อนถูกจับได้และก็ถูกบังคับให้ขึ้นไปบนบ้าน ดังนั้นเรื่องนี้ครับจึงเต็มไปด้วยความลี้ลับของวิถีชนเผ่าความเชื่อความสยองและก็ปริศนาแห่งสายเลือดที่อาจมีอะไรมากกว่าที่ตาเราเห็นอีกก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึง แง่คิดสำคัญ ประเด็นสำคัญที่สะท้อนกลับมายังผู้ฟังอย่างเรานะครับว่าเราได้ข้อคิด แง่คิดอะไรกันบ้าง โดย ประเด็นสำคัญอย่างแรกนะครับ ข้อแรกนั่นก็คือเรื่องของ ปริศนาการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติ แล้วก็เจาะจงเพศของเด็กในหมู่บ้านต่างๆคือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นย้อนหลังไปเมื่อประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสลดใจและก็น่าสงสัยอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเด็กจำนวนมาก ลักษณะที่โดดเด่นและน่าสงสัยที่สุดก็คือการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นเฉพาะกับเด็กผู้ชายเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านและคนในหมู่บ้านก็ต่างสงสัยว่าทำไมเด็กผู้หญิงถึงไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย ดังนั้นการเสียชีวิต เนี้ยครับก็กินระยะเวลาต่อเนื่องหลายปี ก็ประมาณสอง สองปีนะครับประมาณนั้นครับ ก็มีจำนวนเด็กผู้ชายที่เสียชีวิตรวมกันเกือบ สี่สิบ คน ภายในระยะเวลาประมาณ สอง ปีใน สิบห้า หมู่บ้านละแวกนั้น การเสียชีวิตกระจายไปตามหมู่บ้านต่างๆ บางหมู่บ้านเสียสองคน บางหมู่บ้านเสียสามคน ตอนแรกผู้ใหญ่บ้านก็สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นกับเด็ก แต่สิ่งที่ทำให้ตัดความเป็นโรคระบาดออกไปก็คือเด็กผู้หญิงอ่ะมันไม่เป็นอะไรเลยไงครับ ดังนั้นประเด็นที่ทำให้ยิ่งน่าสงสัยก็คือ เอ่อมีทั้งเด็กที่เสียชีวิตก่อนอายุครบ สามสิบ วัน ซึ่งตามประเพณีครับเขาห้ามตั้งชื่อ แล้วก็เด็กที่เสียชีวิตหลังจากที่ทำพิธีตั้งชื่อครบ สามสิบ วันไปแล้ว นี่ก็ทำให้ความเชื่อเรื่องของการตั้งชื่อก่อนกำหนดเพียงอย่างเดียวไม่สามารถอธิบายการเสียชีวิตทั้งหมดได้นะครับ ต่อไป ประเด็นข้อที่สองนะครับ พูดถึงเรื่องของการปรากฏตัวช้าๆของยายแก่ปริศนาและคำพูดที่น่าขนลุก คือยายแก่คนนี้ครับปรากฏตัวอย่างสม่ำเสมอมาที่หมู่บ้านของเด็กชายหลายคนที่ต่อมาก็เสียชีวิต เธอมักจะมาในช่วงเย็นของทุกวัน ลักษณะเด่นของเธอก็คือการที่เดินที่ลากขาข้างหนึ่ง ทำให้ได้ยินเสียงเดินมาแต่ไกลบนทางลูกรัง เมื่อมาถึงเธอมักจะยืนอยู่ที่รั้วบ้านยิ้มให้แล้วก็พูดประโยคเดิมซ้ำๆเป็นภาษาถิ่น ประโยคนั้นนะเมื่อมีการสอบถามและก็แปลภายหลังแล้วก็ก็มีความหมายว่าลูกเธอจำมังจังทำไมน่ากินจังคำพูดนี้โดยเฉพาะคำว่าน่ากินจังนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกติดใจและก็น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งจากการสอบถามผู้ปกครองเองของเด็กชายที่เสียชีวิตหลายคนก็ มีการให้คำให้การตรงกันว่ามียายแก่คนหนึ่งมาหาที่บ้านทุกเย็นเรื่องราวนี้ก็ทำให้ยายแก่คนนี้กลายเป็นบุคคลที่ถูกสงสัยว่าเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์สยองทั้งหมด ต่อมาในเรื่องยายคนนี้ก็ได้หายตัวไปเช่นเดียวกับตัวละครสำคัญอื่นๆที่มีปมปริศนานะครับ ต่อไปประเด็นที่สามนะครับนั่นก็คือเรื่องของความเชื่อและประเพณีท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการตั้งชื่อและก็โชคร้าย คือหมู่บ้านที่เกิดเหตุมีประเพณีเฉพาะนั่นก็คือการห้ามตั้งชื่อเด็กผู้ชายก่อนอายุครบสามสิบวันและเด็กหญิงก่อนอายุครบสี่สิบห้าวันโดยความเชื่อเบื้องหลังก็คือหากตั้งชื่อก่อนกำหนดเด็กก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้เกินกำหนดนั้นผู้ใหญ่บ้านเขาจึงเน้นย้ำให้ชาวบ้านปฏิบัติตามประเพณีนี้นี่อย่างเคร่งครัด แต่ว่าอย่างไรก็ตามแล้วเหตุการณ์การเสียชีวิตของเด็กผู้ชายก็เกิดขึ้นกับเกิดขึ้นกับทั้งเด็กที่ตั้งชื่อก่อนและก็ตั้งชื่อที่หลังครบกำหนดนะครับซึ่งก็ทำให้ความเชื่อเรื่องการตั้งชื่อก่อนกำหนดเพียงอย่างเดียวก็ไม่สามารถอธิบายได้ทุกเคสนอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติเพื่อหลีกเลี่ยงการมีลูกชายในหมู่บ้านคือการให้แม่ที่ตั้งครรภ์ดื่มน้ำต้มจากว่านชนิดหนึ่งตามความเชื่อสมัยก่อนเพื่อให้ได้ลูกผู้หญิงดังนั้นความเชื่อนี้ก็ส่งผลไปบางครอบครัวเช่นครอบครัวของน้องเหมยที่มีแต่ลูกผู้หญิงสี่คนและไม่มีลูกผู้ชายเพิ่มเลยหลังจากนั้นก็มีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับที่แปลกอย่างก็คือเด็กผู้ชายสิบคนที่ไม่เสียชีวิตเกิดในวันศุกร์กับวันเสาร์ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าวันเกิดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ต่อไปประเด็นที่สี่นะครับนั่นก็คือเรื่องของเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่บ้านของเพื่อนและพฤติกรรมเหนือธรรมชาติที่น่าสงสัย น้องเหมยไปเยี่ยมบ้านของเพื่อนชายสองคนที่โรงเรียนซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือใส่ถุงมือตลอดเวลา การเดินทางไปบ้านเพื่อนก็ต้องเดินไปไกลเกือบสองกิโลเมตรจากโรงเรียนและสิ่งที่น้องเหมยสังเกตเห็นก็คือที่บ้านเพื่อนอ่ะคือบรรยากาศของหมู่บ้านที่มีความทึมๆนะและมีการผูกผ้าสีดำตามหลังบ้านทุกหลัง ครอบครัวเพื่อนมีพฤติกรรมที่น่าคือพฤติกรรมการกินที่น่าตกใจคือรับประทานอาหารดิบคล้ายพวกลาบเลือดอย่างเงี้ยครับแม่ของเพื่อนก็ยืนกรานให้น้องเหมยกินโดยอ้างว่าเป็นกฎของหมู่บ้านว่าหากเข้ามาหมู่บ้านนี้แล้วและได้รับเชิญให้กินข้าวก็ต้องกินและน้องเหมยกินแล้วก็อาเจียนออกมาเพราะไม่เคยทานของดิบนั่นเอง เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็คือน้องเหมย แอบไปเห็นแม่ของเพื่อน ซึ่งก็คือยายแก่คนเดียวกับที่ไปหาเด็กๆที่เสียชีวิตกำลังดูดเลือดออกจากนิ้วของลูกชายทั้งสองคนที่ถอดถุงมือออก นิ้วของเด็กดูซีดมากน้องสาวของเพื่อน ที่ไม่ใส่ถุงมือก็พยายามห้ามน้องเหมยไม่ให้ส่งเสียงและก็เตือนไม่ให้กลับมาที่บ้านอีกโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมนี้ดังนั้นพฤติกรรมการดูดเลือดจากนิ้วมือก็ ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการที่เด็กชายต้องใส่ถุงมือตลอดเวลาและอาจเป็นสาเหตุในความผิดปกติบางอย่างนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการขยี้ประเด็นสำคัญ วันนี้มีสี่หัวข้อประเด็นเต็มๆไปเลยนะครับแบบเต็มอิ่มกันไปเลย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับฟังกันมาจนถึงช่วงเวลานี้ คลิปหน้าจะเป็นการขยี้ประเด็นเรื่องอะไรก็อยากให้ติดตามนะครับถ้าเกิดชอบการขยี้ประเด็นให้กำลังใจเราได้ครับกดไลค์กดแชร์กดซับก็ดีใจมากๆแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ